โอเคนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจิเอ่อเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาแมคโครออกงานกันนะผมเอาแมคโครออกงานกันนะครับ อ่าทั้งแมคโครทั้งรถดัมนี่แหละนะผมทั้งเจ้าแคทด้วยนะผมโอเค ที่เมืองหนึ่งนี่แหละครับผมนะเตรียมรถเตรียมลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราจะเอาคันนี้ลากอันนี้นะผมนะไป อู้ลากไหวหรือเปล่าลากไหวหรือเปล่าลากไหวหรือเปล่าไหวผมไหวไหวไหว โอเคเดี๋ยวงดอ่าไอ้นั่นไว้ก่อนนะเดี๋ยวงดไอ้งานไอ้ตัวนั้นไว้ก่อนนะ โอ้โหแล้วมันมันขึ้นอะไรวันนี้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวงดงานเนี่ยส่งตู้คอนเทนเนอร์ไว้ก่อนนะผม โอเคเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละเออมีแต่อ่าอันเก่าแล้วมีแต่งานเดิมนะผมนะ ตึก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 เดินไปผมเดินไปตึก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 โอเคผมเดินขึ้นเทรลเลอร์ไปเลยผมนะเป็นงานเอ่อขุดสระผมนะขุดสระนะครับ โอเคขุดสระขุดกองดินนี่แหละนะผมโอเคไปแล้วเราเริ่มเริ่มกันแล้วนะทำภารกิจครับผมเป็นภารกิจนะเนี่ยเป็นภารกิจนะครับ โอเคไปผมยาวๆไปผมนะแล้วก็สร้างบ้านยกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผม โอเคก็ออกงานตั้งแต่เช้าๆเลยผมเช้าๆมืดๆเลยครับผม โอเค เนี่ยออกงานตั้งแต่เช้าเลยครับ ว้าวโอเควางลง ตึมโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวรถไอ้แมคโครไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเอ่อรถดำวิ่งตามมาครับผมดู ไปครับผม จวดจวดนะผมซิงซิงจวดจวดนะผมซิงซิงจวดจวดนะผมนะผม พี่เอกนู่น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  ไปผมจวดจวดเอาแม่โอ้โหวิ่งลงลงเนินว่ะทุกคนนะครับลงเนินเยอะระวังชนระวังชน มองไม่เห็นทางนะครับ อ่าตรงไปแล้วผมตรงไปเลยนะตรงไปเลยนะเออโอ้โหมันจะซิ่งอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวเบรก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 อย่าซิ่งมาก อืมโค้งไหนวะอ๋อโค้งไหนวะ โค้งไหนวะอ๋อโค้งนี้โค้งนี้โอเคเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยนี้ผม แม่วู โอ้โห ดูดิโอ้ขนาดเพลาเดียวมันยังแรงขนาดนี้อ่ะเออดูดิ ดูเนี่ยผมนะงานเราก็อยู่ตรงนี้ผมนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมเคยมาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อีโอ้โหมันจะดิฟทำไม อะไรของพี่แกครับเนี่ยจะดิฟทำเพื่ออะไรจะดิฟทำเพื่ออะไร เฮ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวแมคโครลงแล้วปื้อเดี๋ยวรถดำมาใส่ดินด้วยนะผมเอารถดำมาใส่ดินด้วยนะ โอเคไปเดินลงไปเลยผมตึ๊ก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 เดินไปเลยเดินไปเลย โอ้โหแล้วอันนี้ทำไมมัน ลอกออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหแล้วทีนี้เราก็ติดเลยดิ เดี๋ยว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 เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนไอ้น้องโอ้โหจะลงทำไมเนี่ย อะไรของพี่แกครับเนี่ยโอเคไป โอ้ย โอเคยืดออกก่อนปึ๊บนี่เอาฟ้าบนี่บังคับง่ายดีนะบังคับง่ายดีครับผม นะบังคับง่ายดีโอเคเดินลงมาปึ๊บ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 โอเคใส่ ไอ้อย่างโอ้โหกระแทกดังปักเลย เอ้าแล้วตูดก็ลงด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดินลงไปเลยครับผม แป๊บจื้อโอ้โหยกขึ้นช้ามากทุกคนแป๊บตึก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 ไปไปชิวๆมันชิวๆนะครับ ตึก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 โอเคอันนี้เราเราจะต้องตักกองดินกองนี้ออกก่อนนะครับผม ตักกองกองดินกองนี้ออกแล้วก็ขุดนะครับผมต้องขุดนะโอ้โหดูดิ กองดินมันเริ่มเทิมเลยครับผม ว้าวโอเคเดี๋ยวรถดำมากันเลย โอเคมารถดำมาเดี๋ยวเราไปเอารถดำก่อนนะผมนะ นู่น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 โอเคเบรกอีกนู่นถอยถอย ถอยมาถอยมาโอเคงั้นแหละงั้นแหละโอ้โห นะไปเดี๋ยวทำภารกิจกันเลยครับผม แม่บื้อ ทำภารกิจกันเลยทำภารกิจกันเลยนะครับผม จะจวดครับผมซิ่งซิ่งก็จวดครับผมจวดจวดซิ่งซิ่งนะครับผมแม่ โอ้โอเคผมไปโอ้คันนี้แรงนะผมคันนี้แรงนะสามเผานะผมแรงมากเลย เย้ยอ้าวชนโอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสวัสดีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสวัสดีครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับแม่ยอดไปเลยครับผม มาโอ้โห เย้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน อ๋อโอเคครับผมไปเรื่อยๆครับผมนะไปเรื่อยๆเออบืนอีกบืนไปเรื่อยๆครับผมนะ ไปไปไปชิวๆสบายสบายครับผมชิวๆสบายสบายแมวนี่ผมเอารถแมคโครอยู่จอดตรงนี้ครับผม อีโอเคนะครับนี่ครับผมถอยไป บูนู ถอยมาถอยมาถอยมาเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละถูกต้องนะครับผม โอเคตักใส่ดำผมตักใส่ดำนะตักใส่ดำขายมันตรงนี้แหละเออขายมันตรงนี้แหละ นะผม โอเคชื่อโอเคไปเดี๋ยวเราขับมุมมองนี้เลยกันเลยแล้วกันเนาะ แฟ โอเคครับผม เนี่ยผมตักแบบรวดเร็วแล้วผมรวดเร็วแล้วนะ เออเออเออโอเคแฟโอ้นานๆทีเจ้าแคทจะได้เข้าเมืองครับผมนะ ชื่อผมนะ ปกติขุดแต่สาผมนะขุดแต่สานะ เราเรายังไม่ได้ทำเอ่อทำบ้านให้ลุงแกเลยนั่นเนี่ยมันไม่มีภารกิจขึ้นอ่ะ ภารกิจทำบ้านอ่ะนะผม โอเค โอ้จะจะหมดแล้วนี่ดินจะหมดแล้วนี่แป๊บเดียวเองนะครับ หรือว่าเราจะเอาดินไปขายดีวะเออดินไปขายดีกว่านะผมดินไปขายดีกว่านะครับเพราะว่า เอ่อภารกิจนี้จะได้ขายดินอย่างเดียวนะเดี๋ยวภารกิจหน้าค่อยมาขุดกันนะครับ เดี๋ยวตักดิน standby ไว้รอก่อนนะผมนะสักมันกี่รถนี้สองรถก็หมดแล้วนี่ผมว่านะ โอเคผมไปเดี๋ยวเราเอาดินไปขายกันนะผมนะครับ ดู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  หอตรงนี้แม่งน่าเข้าไปมากเลยเข้าไปได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจดีนะน่าสนใจดีนะนี่ โอ้โหนี่ใช่ไหมลงรถไม่ได้ใช่ไหมนี่ผมลงรถไม่ได้อุ้ยอุ้ยต้นไม้ใหญ่ครับผม อู้มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะผมผมไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ในเกมนี้ <laughs> ดูดิมันมีแต่ต้นเล็กๆเนี่ยเพิ่งเห็นต้นไม้ใหญ่ครับผมมา เดี๋ยวเราไปเทอะไรผมน่าจะมีภารกิจเอ่อปลูกต้นไม้เอ่อย้ายต้นไม้ใหญ่ด้วยเนาะจะสนุกมากเลยผมโอ้ดูเงาดิ โอ้ถ้าเป็นในเอ่อ พี ซี จะสวยมากครับผมโอเคผมดำตรงนี้ผมดำเลยนะผมโอเคเรียบร้อยครับไป โอ้เดี๋ยวไปใส่ดินกันต่อผมบูนสวัสดีครับพี่ครับบู ตอนนี้ก็ฝนตกนะผมก็เราอาจได้กี่นาทีนะเจ็ดนาที ตอนนี้ก็ฝนตกครับถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับผม ขออภัยมันหน้าที่นี้กันด้วยนะนี่ก็งานเราลอยเรามาทำนะเนี่ยตรงบ่อทรายตรงเนี้ยนะผม งานเรานะครับ แม่โอเคอีกอีกอีกโอ้โหดูดูรอย อีวูน่าจะสองรถแหละน่าจะสองรถแหละนะครับ อีวู โอเคผมแล้วทีนี้เราก็จะตักใส่ดัมไปเรื่อยๆนะผมนะไป ตักใส่ดัมไปเลย แฟโอเคจืดแฟบโอเคอ่าขุดขุดสระเราก็จะตักใส่ดัมผมนะขุดสระก็จะตักใส่ดัมนะครับ เพราะว่าเขาไม่เอาดินเก็บไว้นะเขาไม่เอาดินเก็บไว้นะครับ โอเคเขาไม่เอาดินเก็บไว้ผมเขาบอกว่าให้เอาออกนะครับ ชื่อป้าบโอเคดึงมา โอเคผมชิวๆสบายๆผมนะชิวๆสบายๆครับ ป๊าบโอเคดึงมาเออดึงมาดึงมาโอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย ป๊าบโอเค ป๊าบโอเคผมจุดจวดผมจุดจวดครับจุดจวดครับผม ป๊าบโอเคดึงมาผมบึ๊บ อ๋ออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคแวบนี่ครับดึงมาผม ว้านี่ เคใกล้จะเสร็จแล้วผมเอาให้เสร็จไปเลย เอาเดี๋ยวตักให้เสร็จไปเลยอ๋อเดี๋ยวขายไปเลยแล้วกันเนาะขายไปเลย นะครับผม อ่าโอเคแล้วตักให้เสร็จไปเลยครับผมนะเดี๋ยวน่าจะหนึ่งโมงกี่ก็เสร็จแล้วมั้งอุ้ยยังไม่เสร็จว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะว้าโอเคยาวไปชิวๆสบายๆผมนะครับ โอเคดึงมาผมปุ๊บนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยผมนะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปผมเป็นการงานขุดนะผมเป็นงานขุดนะ อ่าเป็นงานขุดนะผมโอเคเดี๋ยวเราลดออกจากบริเวณนี้ก่อนนะผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันว่าจะเปลี่ยนแปลงมันในแนวทางทิศทางไหนนะครับผม <laughs> โอ้เดินออกครับผม โอเคผมอีกโอเคนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับผมเดี๋ยวมาขุดสระกันนะครับผม สระลึกมากเลยแหละนะผมดูดูดู นู่นนะผมโอ้ยโคตรลึกอ่ะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ